สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปครับกับคลิปสหายฟิชชิ่งรีวิววันนี้พามาเปิดซีรีส์ใหม่สำหรับรอกตกปลาอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้ชื่อว่าช่อนโดสูบนะครับจากค่าย PS Group วันนี้จะพาไปชมนะครับว่าเจ้ารอกตัวนี้ที่เป็นกระแสสำหรับน้องๆหนูๆเนี่ยรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างไปครับเปิดกล่องลุยสเปคกระดาษกันครับวันนี้มาเริ่มที่แพ็กเกจกันก่อนเลยครับนี่คือกล่องของช่อนโดสูบนะครับรอกเบสหยดน้ำด้านบนก็จะมีโลโก้ช่อนโดสูบแบบนี้แหละนะครับด้านมุมขวาล่างก็จะระบุซ้ายขวาแล้วก็สีนะครับตัวนี้เป็นสีเหลืองวันนี้เรารีวิวสีเหลืองกันนะครับด้านหลังกล่องนะครับนี่ก็จะมีรายละเอียดสเปคกระดาษที่ควรรู้นะครับใส่มาเป็นภาษาอังกฤษแต่ก็ดูแล้วเข้าใจง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับในเรื่องของสเปคต่างๆด้านล่างกล่องนะครับก็จะมีผู้นำเข้าและส่งออกนะครับก็คือ PS Group นั่นเองนะครับก็รอกตัวนี้นะครับอยู่ในเครือของ PS Group นั่นเองนะครับนี่คือแพ็กเกจของช่อนโดสูบครับเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับสิ่งที่เราจะได้รับก็มีรอกอย่างเดียวเลยนะครับก็จะมีสีให้เลือกนะครับสีเหลืองเลมอนสีแดงแล้วก็สีฟ้าก็ลองไปเลือกเอาตามใจชอบนะครับเปิดกล่องออกมาได้รับแบบนี้แหละครับสัมผัสแรกของช่อนโดสูบนะครับเป็นรอกสีสันฉูดฉาดเลยนะครับออกแบบมาเอาใจวัยรุ่นโดยตรงเลยล่ะนะครับสเปคของช่อนโดสูบนะครับอัตราเกียร์ ratio 7.1 ต่อ 1 ball bearing ที่ให้มา 4+1 นะครับกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมเนี่ยให้มา 6 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักของช่อนโดสูบก็จะอยู่ที่ 177 กรัมนั่นเองนะครับสีสันที่มีให้เลือกนะครับก็จะมีสีเหลืองเลมอนแบบนี้เลยนะครับสีเจ็บมากนะครับแล้วก็สีแดงรวมไปถึงสีสุดท้ายก็คือสีฟ้านั่นเองที่มีให้เลือกกันนะครับสัมผัสแรกถือว่าจับถือได้กระชับนะครับรายละเอียดที่ให้มาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรอกด้วยราคาย่อมเยาตัวนี้นะครับน้องๆหนูๆน่าจะชอบไม่งั้นคงไม่ขอให้น้าหนวดรีวิวหรอกนะครับนี่คือสัมผัสแรกของช่อนโดสูบกับน้าหนวดครับมาดูกันที่ mark ต่างๆบนตัวผลิตภัณฑ์กันบ้างนะครับน้าหนวดพาไปสำรวจที่ knob เนี่ยที่แขนรวมไปถึง Star Deck แล้วก็ฝาปรับคอน spool เนี่ยไม่มี mark อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ฝาห้องเกียร์นะครับฝาห้องเกียร์จะมีระบุเกี่ยวกับจำนวนแบริ่งนะครับ 4+1 นะครับที่ฝาห้องเกียร์จะมีระบุแค่นี้นะครับมาดูที่ตัวเฟรมกลางหรือตัว body กันบ้างด้านหน้าเนี่ยก็จะมี mark เลยช่อนโดสูบแล้วก็อัตราเกียร์ ratio โชว์ไว้อยู่แบบนี้เลยนะครับฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับก็จะมีรูปปลาช่อนปลาชะโดแล้วก็ปลากระสูบเนี่ยแหละนะครับรวมถึงรายละเอียดการปรับหน่วงด้วยนะครับนี่คือรายละเอียด mark ต่างๆของช่อนโดสูบครับมาดูต่อกันที่วัสดุภายนอกกันบ้างนะครับเรามาเริ่มที่ตัวแขนหมุนเลยตัว knob เนี่ยเป็นงานพลาสติกนะครับที่ไม่สามารถเปลี่ยน knob ได้นะครับเป็นแบบย้ำตายมาแบบนี้แล้วเรียบร้อยแขนหมุนนะครับให้มาเป็นงานโลหะนะครับก็คืออลูมิเนียมนั่นเอง Star Deck ก็สัมผัสได้ถึงเนื้องานที่เป็นอลูมิเนียมนะถ้าน้าหนวดคาดการไม่ผิดส่วนตัวฝาปรับคอน spool นะครับให้มาเป็นงานพลาสติกนะครับฝาครอบห้องเกียร์และ body โดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น body frame กลางแล้วก็ฝา ปรับหน่วงแม่เหล็กเนี่ยก็เป็นงานพลาสติก ABS นั่นเองนะครับตัว spool ให้มาเป็นงานอลูมิเนียมแล้วก็ตัวแป้นกด free spool นี่ก็เป็นงานพลาสติกนั่นเองนะครับนี่คือวัสดุภายนอกของช่อนโดสูบครับมาต่อกันที่ระบบเสียงของช่อนโดสูบนะครับมาไล่ทีละจุดกันเลยเริ่มจาก Star d e c นะครับ Star d e c เนี่ยมีคลิกเสียงมาให้นะครับแต่น้าหนวดแอบสังเกตมันจะเบาๆหน่อยนะครับตัวฝาปรับคอน spool ไม่มีคลิกเสียงนะครับแล้วก็มาต่อกันที่ด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับตัวนี้มีคลิกเสียงมาให้ก็เบาๆอีกเช่นกันนะครับคล้ายๆกับ Star d e c นะครับแล้วก็คลิกเสียงปลาลากนะครับไม่มีมาให้นะครับนี่คือคลิกเสียงนะครับก็จะมีที่ Star d e c แล้วก็ที่ด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนั่นเองครับมาดูต่อกันที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กของช่อนโดสูบนะครับมีเบอร์ให้เลือกปรับเนี่ยถึง10เบอร์แต่ว่าปรับละเอียดได้ถึง25คลิกนั่นเองนะครับก็ถือว่าละเอียดนะวิธีการเปิดฝานะครับก็มีเดือยด้านล่างนะครับดันมาด้านหลังแบบนี้แล้วก็หมุนฝาลงด้านล่างนะครับด้านในเราก็จะเห็นเม็ดแม่เหล็กแบบ10เม็ดนะครับเรียงเป็น2แถวแถวละ5เม็ดแล้วก็มีลูกปืนให้อีก1ลูกนั่นเองนะครับขนาดของลูกปืนเดี๋ยวน้าหนวดวัดขนาดให้ตอนคลิปผ่ารอกนะครับนี่คือฝาปรับหน่วงแม่เหล็กของช่อนโดสูบนะครับมาดูต่อกันที่ตัว spool นะครับตัวนี้ spool เป็นโลหะนะครับเป็นวัสดุงานอลูมิเนียมนะครับตัว spool นะแล้วก็ตัวแกนเนี่ยเป็นงานสแตนเลสที่ตัวแกน spool ก็จะมีลูกปืนให้1ลูกนะครับส่วนขนาดของลูกปืนเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดจะวัดขนาดให้ตอนคลิปผ่ารอกแล้วกันนะครับตัว spool นี่ก็สามารถจุสายได้สบายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับงานตกปลาช่อนงานตกปลาชะโดนะครับนี่คือ spool ของช่อนโดสูบครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดโดยรวมของคลิปเปิดกล่องเช็คสเปคกระดาษหรือว่า UNBOXING REVIEW นั่นเองนะครับของรอกช่อนโดสูบทบทวนสเปคอีกครั้งนะครับตัวนี้อัตราเกียร์ ratio 7.1 ต่อ 1 ball bearing ที่ให้มา 4+1 กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมให้มาถึง6กิโลกรัมนะครับน้ำหนักตัวรอกอยู่ที่177กรัมครับมีให้เลือกถึง3สีนะครับสีเหลืองเลมอนตัวนี้นะครับแล้วก็สีแดงนะครับรวมไปถึงสีฟ้าด้วยก็ลองเลือกใช้กันดูตามสไตล์แล้วกันนะครับยังมีอีก2คลิปให้รับชมนะครับคลิปทดสอบภาคสนามแล้วก็คลิปผ่ารอก internal component review ให้ทุกคนได้ชมกันเพื่อประกอบการพิจารณานะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผิดพลาดประการใดน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้น้าหนวดลาไปก่อนนะครับกับคลิปช่อนโดสูบนะครับ UNBOXING REVIEW ไปก่อนบ๊ายบายปุนปุน